ไก่ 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 ไก่
ไก่ ไก่ กลัว กลัว
กลัวครับ ผมกลัว ผมกลัว ผมกลัว
เอ้า ดับเลย
ใครปิดไฟ ไฟดับเหรอ
ได้หรือไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ทัน
รู้ดิ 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 ใคร ใครมี
ไหลโล ไหลโลเลย
เดี๋ยวไม่กล้าส่งมาเลย
โอ้ย
เฮ้ย ถ้าส่งมาทีได้ไหม
ได้ ได้ เดี๋ยวส่งไป เดี๋ยวส่งไป เดี๋ยวส่งไป
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ไม่ ไม่ เราคงตัดกล้องชัดกว่า
เราชัดกว่า แล้วมาดูของเราก่อนนะเชม
ก็ไม่ เท่ากันเลย
นี่ แลกล้องเราก่อนแม่
แม็ก ถ้าจะเอาภาพมุมสูงทักไปหาพี่ได้อะ
ได้ แห้ง แห้ง
แจม
แห้งนี่ แห้ง แห้ง แห้ง
แม่ส่งมาเลยนะคะ